ยังไงกันแน่คู่จิ้นสุดฮอตควงกันกินข้าว แฟนๆลุ้น spark รักนอกจอ เป็นซีรีส์จีนที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องเทียบท้าปฐพี ซึ่งออกอากาศให้ได้รับชมกันไปเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาทาง WeTV ซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงนำเคมีฟ้าประทานมาเล่นคือ หยางหยางประกบคู่ จ้าวลูซือ บอกเลยค่ะ แค่เคมีทั้งสองคนก็น่าดูสุดๆ ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพของหยางหยาง จ้าวลูซือ ดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นจะนัดกันไปทานข้าว หลังจากซีรีส์ฉายจบ งานนี้แฟนคลับต่างพากันลุ้นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเดินไปทางไหน หรืออาจจะกำลังเดทกันอยู่หรือไม่ งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่คู่นี้แฟนคลับก็เชียร์กันหนักมาก อยากให้เป็นคู่จริงนอกจอนั่นเองค่ะ